สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนบอลมวยนะครับมาพบกับการวิเคราะห์ฟันธงนะครับศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยมวยไทยนัดพิเศษนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับวันเสาร์ที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับรายการนี้เป็นการร่วมแข่งขันกับศึกโมโต จี พี นะครับเริ่มแข่งขันในเวลา หนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางแอปพลายทีวีให้แฟนมวยทั่วประเทศได้รับชมกันนะครับสามารถไปรับชมได้ครับ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแฟนมวยท่านใดที่เข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีรบกวนนะครับช่วยกดไลค์ก่อนอันดับแรกและอันดับที่สองนะครับรบกวนให้กดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปขอบคุณครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับเป็นการเจอกันเอ่อเป็นเป็นการเจอกันระหว่างเป็กเพชรสมนึกเจอกับราชันสอสมนึกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเป็กกระเป๋าลิงกี้หรือว่าเพชรสมนึกนะครับแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามมวยยโสธรซ้อมเพชรสมนึกอายุยี่สิบสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นประเภทมวยเข่าดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเตะต่อยนำวงในปั้มตีดีเก้าไฟหลังยังไม่แพ้ใครล่าสุดเสมอกับดาวินชีลักกี้บันเทิงแปดธันวาคมหกเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีต่อยหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ส่วนคู่ชกราชันสอสมนึกรุ่นพี่จากหนองคายซ้อมสอสมนึกนะครับอายุยี่สิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นประเภทจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีมีทุกลูกเตะหนักต่อยแรงฟันศอกคมในมีปั้มตีนะครับ ชื่อชั้นอาจจะเป็นรองหน่อยแต่ว่ากระดูกประสบการณ์ดีกว่าล่าสุดนะครับแพ้คะแนนศึกเพชรบอลุงโลดสี่กุมภาพันธ์หกแปดต่อยไว้ที่รังสิตนะครับต่อยหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์สำหรับผู้ชนะคู่นี้ครับผมชอบที่ราชันสอสมนึกนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่ารูปร่างไม่เสียเปรียบมากนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเป็กกระเป๋าลิงกี้ไปได้ครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่ที่ที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยสำหรับแฟนมวยท่านใดอยากเล่นอยากลุ้นอยากเชียร์ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยและรายการต่างๆนะครับที่แข่งขันทุกช่องทุกวันทุกเวทีสามารถไปลุ้นไปเชียร์ได้กับมวยพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกสองสี่เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดให้แฟนมวยได้เล่นได้ลุ้นได้เชียร์ทุกคู่ทุกวันออกตัวได้ทุกยกนะครับสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย สอง สี่ แอท พี วาย สอง สี่ มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกสองสี่นะครับ มาต่อกันที่คู่เด่นสิทธินายกทวีปตะพงเจอกันกับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะครับคู่นี้เป็นการเจอกันของสองมวยเข่าที่ฟอร์มแรงที่สุดของสายเกียรติเพชรนะครับเด่นสิทธินายกทวีปตะพงเจ้าบ้านบุรีรัมย์นะครับอายุยี่สิบแปดสูงร้อยสิบสามซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์ เป็นประเภทมวยเข่านะครับเก๋าเกมกระดูกดีต่อยมานานนะครับ มีหมัดมีศอกสลับล่าสุดเลย เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกยกหนึ่งเพชรมงคลสุกีฬาห้วยต้มเอาไว้ที่ช่องเจ็ดสียี่สิบหกมกราคมหกแปดต่อยที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ส่วนยูคิริเทียนมวยไทยนะครับนักมวยจากสุรินทร์บ้านใกล้เรือนเคียงอายุยี่สิบสี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเป็นประเภทมวยเข่าเหมือนกันนะครับมีนอกมีในนะครับล็อกลัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มดีนะครับแปดไฟอ่าแปดเก้าไฟหลัง นะครับแพ้แค่สองครั้งนะครับ ฟอร์มล่าสุดก็แพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสลาเอาไว้ที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ จัดว่าคู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้จัดว่าคู่ขี้สูสีทั้งความเก๋าทั้งกระดูกทั้งประสบการณ์ทั้งอาวุธมวยและก็รูปร่างนะครับผู้ชนะของคู่นี้ผมมองไปที่เด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับเก๋าเกมกว่าและก็ผมดูว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับแล้วก็มีที่เด็ดที่ขาดมากกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะหยกคีรี ที เอ็น มวยไทยไปได้ครับ มาต่อกันนะครับที่คู่ของเพชรสังวานสสมานกาเมนเจินกับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับคู่นี้ต่อยกันเพชรสังวานเคยชนะน็อกมานะครับที่ช่องเจ็ดสีมาเจอกันใหม่เพชรสังวานเนี่ยมวยบุรีรัมย์เจ้าบ้าน ซ้อมสอสมานกาเมนอายุยี่สิบเอ็ดนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเป็นประเภทมวยบูดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมนะครับเดินสาดแข้งต่อยบัดนำวงในปั้มตีแข็งแรงมีหมัดมีศอกสลับ ล่าสุดเสมอกับจอร์จพระเบกคอมแพคห้ามกราคมหกแปดที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ส่วนเพชรสยามนะครับ นักมวยสุรินทร์บ้านใกล้เรือนเคียงซ้อมจอพัทยาอายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ่อเป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นคมในมีขวางแทงมีปั้มตีนะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกเสริมแต่ว่าหลังๆนะครับเหมือนขาดความมั่นใจไปนะครับ ท้ายๆไปลายๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดแพ้คะแนนสิงห์ดำ กาแฟโฟกัสเอาไว้ที่เมื่อวันที่สิบสองมกราคมหกแปดที่ช่องเจ็ดสีต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับสำหรับคู่นี้ครับผู้ชนะผมมองไปที่เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามนะครับน่าจะทรงมวยนะครับของเพชรสังวานน่าจะเข้าทางเดินเข้าล่องแข้งของเพชรสยามนะครับให้เลือกออกทำคะแนนไปสวยๆนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรสยามจอพัทยา น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรสังวานไปได้ครับ แล้วก็ต่อกันที่ฉัตรพลอยพร้อมกลิ่นเจนกับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์น้องเจ้าฉัตรพลอยนะครับมวยกรุงเทพซ้อมแสงมรกตอายุยี่สิบเจ็ด นะครับซ้อมที่พอหอมกลิ่นนะครับอายุยี่สิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นมวย จอมยียวนกวนประสาทนะครับประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเหลี่ยมตัวดีอาวุธเยอะจุกจิกนะครับ ล่าสุดเลยก็แพ้ฟาวยกสองปานเทพเอกเมืองนนท์สิบเก้ามกราคมหกแปดที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็แพ้คะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีที่ช่องเจ็ดสีส่วนคู่ชกฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มหรือว่าเกียรติทรงฤทธิ์มวยบุรีรัมย์ซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์อายุยี่สิบสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเหมือนกันนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเตะหนักต่อยแรงปั้มตีดีล่าสุดชนะคะแนนเพชร ล่าสุดนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรสมานสอสมานกาเมนเอาไว้ในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส เมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับแล้วก็ชนะน็อกยกสามเพชรกาอินไฟสไตล์นะครับที่บุรีรัมย์ในศึกนี้เลยนะครับมวยไทยวิถีถิ่นไทยเมื่อวันที่ยี่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับผู้ชนะผมมองไปที่ฉัตรพลอยพร้อมกลิ่นนะครับไฟนี้นะครับมีอัดฉีด สองแสน บาทก่อนชกแล้วก็ ย้ายผู้สนับสนุนใหม่นะครับ หน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีนะครับราคาคงจะดีกว่าเดิมนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะฤทธิเดชพอหอมกลิ่นไปได้ครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่เอกศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยปีนี้เป็นการเจอกันระหว่างวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีกับราชเดชเทียนมวยไทยคู่นี้สดทั้งคู่วุฒิกรในห้าไฟหลัง หกไฟหลังยังไม่แพ้ใครส่วนราชเดช สี่ไฟหลังนะครับยังไม่แพ้ใครเจ้าวุฒิกรนะครับนักมวยจากกระบี่อายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องมีทุกลูกได้นอกได้ในดีล่าสุดชนะคะแนน เพชรศิลาวรชาที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกเจ็ดส่วนราชเดช นักมวยอุตรดิตถ์อายุยี่สิบสามสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบทรงสไตล์คล้ายกันเป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับตั้งรับจับทางได้เดินได้นะครับมีหมัดมีศอกสลับวงในปั้มตีดี กระดูกประสบการณ์ไม่เป็นรองนะครับล่าสุดเลยชนะคะแนนดีสุเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่สิบหกมกราคมแปดที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับทรงสไตล์คล้ายกันรูปร่างคู่ขี้สูสีกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงผู้ชนะผมมองไปที่วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับดูว่าต่อยละเอียดกว่านะครับแล้วก็มีทีเด็ดตรงหมัดตรงศอกน่าจะเอาชนะ รุ่นพี่อย่างราชเดชทีเอ็นมวยไทยไปได้ครับแล้วก็มาปิดท้ายกันที่สามตัวคัดสามตัวชอบของศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยปีนี้นะครับ ตัวแรกชอบมากๆครับเด่นสิทธินายกทวีปตะพงต่อยละเอียดกว่าและก็เจ้าบ้านจะชนะโยคิรีเทียนมวยไทยตัวสองชอบที่ฉัดพลอยพร้อมกินไฟนี้หน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีจะชนะฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มและปิดท้ายตัวที่สามวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่า ครบเครื่องนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะราชเดชเทียนมวยไทยสุดท้ายท้ายสุดฝากแฟนมวยช่วยกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีไว้ด้วยขอบคุณครับ